สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ เอ ไอ Video Creator เส้นทางสู่การเป็นมืออาชีพ เอ ไอ Video Creator from Zero to Viral Creator นะฮะ ในซีรีส์นี้เราจะเรียนด้วยกัน สาม episode แต่ว่าผมจะเป็นคนรับผิดชอบใน episode ที่ สอง และ สาม นะฮะ ส่วนในวิดีโอตัวนี้เนี่ยเราจะมาเรียนเกี่ยวกับ episode ที่ สอง กันนะฮะ episode ที่ สอง ชื่อว่า Complete เอ ไอ Video Creation Professional Content Made Easy นะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการสร้างวิดีโอด้วยข้อความสู่ผลงานวิดีโอที่เราต้องการนั่นเองนะฮะ แต่ก่อนอื่นขอแนะนำตัวกันก่อนนะ ผมชื่อภัทรภูมิ เติงจันต๊ะนะครับ ชื่อเล่นชื่อภูมินะฮะ ผมเป็น Generative เอ ไอ Specialist นะครับ แล้วก็ผมทำเพจให้ความรู้เกี่ยวกับการนำ Generative เอ ไอ ทั้งด้านภาพและวิดีโอเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับงาน Production แล้วก็งานมัลติมีเดียในด้านต่างๆนะครับ ใครสนใจไปติดตามเพจไว้ได้เลยนะฮะ เรียนคอร์สนี้ได้อะไรบ้างนะครับ มาดูกัน ผู้เรียนจะสามารถเข้าใจหลักการทำงานของ เอ ไอ Video Generation ทู นะ ขอบอกก่อนว่าตอนนี้เครื่องมือ เอ ไอ เนี่ยมันมีเยอะจริงๆนะครับ แทบจะทุกเจ้าเนี่ยสร้างมาแข่งกัน แต่ถ้าเรารู้หลักการการทำงานของมันแล้วเนี่ย วันนี้ตัวที่เราเรียนไปนะอาจจะเป็นหนึ่งในตัวที่เก่งมากๆในหลายๆตัว แต่ว่าเราสามารถที่จะนำตัวนี้ไปประยุกต์ใช้ในวิธีการเดียวกันกับตัวอื่นได้นะสองคือผู้เรียนสามารถใช้ เอ ไอ Tool สร้างวิดีโอตามแบรนด์และโทนของธุรกิจได้นะครับเราจะไม่ได้แค่ prompt อย่างเดียว เราจะมีการควบคุมหลายอย่าง ตั้งแต่การสร้างภาพและวิดีโอให้เข้ากับ Mood and Tone และธีมของธุรกิจของท่านนะครับ และสามเลยเนี่ยผู้เรียนจะสามารถตัดต่อและปรับแต่งวิดีโอให้เหมาะกับแต่ละแพลตฟอร์มนะการเรียนพื้นฐานนะก็คือการตัดต่อวิดีโอที่เราสามารถที่จะคอนเทนต์ต่างๆที่เราสร้างเนี่ยมารวมกันเป็นคอนเทนต์เดียวแล้วก็ลงแพลตฟอร์มต่างๆนะมาดูกันบ้างว่าคอร์สนี้เหมาะกับใครนะครับหนึ่งเลยคือเจ้าของธุรกิจออนไลน์นะครับ e-commerce local business หรือว่า service provider ต่างๆนะเจ้าของธุรกิจตอนนี้เราอาจจะลดงบประมาณนะโดยการใช้ เอ ไอ มาแทนการจ้างพนักงานจำนวนมากได้นะอาจจะเหลือแค่ไม่กี่คนที่เก่ง เอ ไอ จริงๆ เราก็สามารถที่จะประหยัดได้ทั้งงบประมาณและเวลาในการผลิตชิ้นงานได้แล้วนะครับ Content Creator ก็สำคัญมากๆเลย เพราะว่าตอนนี้เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ค่อนข้างจะนิยมในปัจจุบันเนาะเช่น Content Creator เกี่ยวกับความสวยความงามนะเกี่ยวกับสินค้าสายป้ายยาต่างๆเนี่ยเหมาะมากๆเลยกับการใช้ เอ ไอ เพราะว่าตอนนี้เราสามารถที่จะสร้างทั้งสื่อนะครับคอนเทนต์ภาพวิดีโอต่างๆเนี่ยขึ้นมาจากอากาศได้เลยในเวลาแค่ไม่กี่วินาทีนะไม่ต้องลงทุนหาสถานที่หากล้องหาอะไรมาจัดถ่ายทำอย่างแล้วนะครับ เราสามารถใช้แค่ภาพสินค้าหรือคอนเทนต์ต่างๆที่ให้ เอ ไอ สร้างขึ้นมาเนี่ยเอามาลงในช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น TikTok นะฮะ YouTube Facebook เพื่อนำไปสร้างรายได้ได้เลยนะ ข้อสำคัญคือมันเร็วและต้นทุนถูกมากนะหลายคนอาจจะเป็นกังวลว่าเอ้ยเห็นราคา subscription แต่ละตัวมันดูสูงใช่ไหมแต่ว่าถ้าเทียบกับการทำแบบดั้งเดิมเนี่ยถูกแน่นอนนะและอีกฝ่ายหนึ่งคือ Digital Marketer นะอันนี้อาจจะทำงานองค์กรต่างๆนะครับเช่น เอส เอ็ม อี หรือ Agency ขนาดเล็กเนี่ยก็จะเหมาะมากในการที่เอาตัว เอ ไอ เนี่ยครับมาช่วยลดภาระหรือแบ่งเบาให้งานของเราเนี่ยมันเบาขึ้นไวขึ้น แล้วก็สามารถที่จะส่งมอบงานได้ตรงเวลามากขึ้นนะครับ ฟรีแลนเซอร์นะอันนี้ก็เป็นอีกอาชีพที่สำคัญมากๆเลยในการที่จะได้ประโยชน์จากการใช้ เอ ไอ นะครับ ตั้งแต่การช่วยคิดคอนเทนต์ช่วยสร้างคอนเทนต์ทั้งภาพและวิดีโอต่างๆ พร้อมส่งมอบงานได้อย่างรวดเร็วนะเอาเวลาไปนอนกันดีกว่านะครับฟรีแลนเซอร์ชาวเรานะ ผมเคยเป็นฟรีแลนเซอร์มาก่อนนี่เข้าใจทุกคนมากเลยขอบตาดำเลยนะ และสุดท้ายพนักงานขายที่ต้องการทำคอนเทนต์โปรโมทสินค้าของตนเองนะครับเมื่อก่อนพนักงานขายเนี่ยเราต้องไปติดต่อกับอาจจะเป็น graphic design หรือช่างภาพใช่ไหมฮะกว่าที่เราจะได้ภาพสินค้าต่างๆมาโปรโมทลงเพจแต่ตอนนี้ เราอาจจะไม่ต้องไปรอขนาดนั้นแล้วนะครับเราสามารถที่จะได้สินค้ามาปุ๊บเราทำคอนเทนต์เองให้ ChatGPT ช่วยเขียนตัวคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็น tagline เป็น call out นะฮะ call to action ต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะให้ เอ ไอ เขียนแล้วก็ยิ่งกว่านั้นเอาสิ่งที่ เอ ไอ เขียนมาผลิตเป็นภาพและวิดีโอได้ในแค่ไม่กี่นาทีนะพร้อมลงโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มแล้วก็สามารถที่จะผลิตคอนเทนต์ได้เรื่อยๆไม่สิ้นสุดนะอยู่ที่ว่าจะทำไหวแค่ไหนนะก็ จากเมื่อก่อนต้องมีทีมหลายคนตอนนี้รวมมาไว้เป็นคนเดียวสำหรับพนักงานขายได้เลยก็เห็นว่าทั้งหมดที่ผมกล่าวมาตอนนี้เราเริ่มจะเป็นเหมือนว่าทำงาน one man army แล้วนะครับในแต่ละสายงานก็จะทำงานคนเดียวได้แล้วมาดูพื้นฐานโปรแกรมก่อนนะ จริงๆเราใช้คำว่าพื้นฐานโปรแกรมที่ต้องมีเนี่ยจริงๆแทบไม่ต้องมีเลยด้วยซ้ำเพราะว่าตอนนี้เครื่องมือ เอ ไอ แต่ละตัวเนี่ยมันทำงานมาง่ายมากเราแทบไม่ต้องไปรู้เรื่องเทคนิคเยอะมากนะส่วนใหญ่กดแค่ไม่กี่ปุ่มตั้งค่านิดหน่อยตามที่ผมสอนก็สามารถได้ผลงานและชิ้นงานออกมามีคุณภาพแล้วนะแต่ว่ามีนิดนึงนิดนึงก็คือเรื่องของการตัดต่อก็ยังมีความสำคัญอยู่เพราะว่า เอ ไอ จริงๆมันก็พอตัดต่อได้พอสรุปอะไรต่างๆได้แต่ว่ามันยังไม่ฉลาดพอที่จะรู้ว่าตรงส่วนไหนที่เอามาตัดรวมกันแล้วมันจะดีหรือส่วนไหนที่ คัดแล้วมันจะทำให้คนสนใจอะไรแบบนี้ตรงนี้ยังต้องใช้ประสบการณ์นะครับแล้วก็ ความชำนาญของคนทำงานด้านนั้นๆอยู่เช่นคนขายของก็จะรู้จังหวะ ในการขายของแบบนึงใช่ไหมคนทำคอนเทนต์ก็จะรู้จังหวะที่จะดึงดูดคนแบบนึงอ่ะอันนี้มันอยู่ที่ตัวของทุกท่านแล้วว่าทุกท่านเนี่ยมีประสบการณ์ในการทำงานมาด้านไหนแล้วค่อยมาใช้เครื่องมือในการตัดต่ออีกทีหนึ่งแต่บอกไว้ก่อนเลยว่าเครื่องมือตัดต่อเดี๋ยวนี้ง่ายมากนะครับไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนที่เราต้องไปใช้อะไรฮะ Premiere Pro ใช่ไหมเอ่อ Sony Vegas อะไรพวกนั้นที่มีเครื่องมือใช้ยากเดี๋ยวนี้เราใช้แค่ CapCut ที่เป็นเครื่องมือที่ถูกออกแบบมาง่ายนะครับช่วยเหลือเราเยอะมากๆเลยรวมถึงมี เอ ไอ หลายๆตัวที่ฝังอยู่ใน CapCut ที่จะช่วยเราทำงานง่ายขึ้นอีกนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องพื้นฐานโปรแกรมเลยแต่ขออย่างเดียวมีอินเทอร์เน็ตนะฮะที่ แรงนิดนึงเสถียรนิดนึงเพราะว่าส่วนใหญ่เครื่องมือที่เราใช้เนี่ยจะต้องต่ออินเทอร์เน็ตตลอดเวลานะครับผมส่วนโปรแกรมที่เราจะใช้หลักๆเนาะเรียกว่าโมเดล โมเดล เอ ไอ กับเป็นแพลตฟอร์มดีกว่ามันไม่เชิงเป็นโปรแกรมนะฮะแพลตฟอร์มที่เราจะใช้หลักๆคือหนึ่ง Freepik ซึ่ง Freepik เนี่ยผันตัวจากแพลตฟอร์ม ซื้อภาพมาเป็นแพลตฟอร์ม Gen เอ ไอ แล้วมีเครื่องมือให้ใช้มากมาย และสองคือ Google VEO สามนะที่เป็นโมเดลที่เก่งเรื่องการทำวิดีโอมากๆ ใครเห็นพวกคลิปไวรัลต่างๆเนี่ยตอนนี้ส่วนใหญ่สัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์สร้างจาก VEO สาม นะครับและที่ขาดไม่ได้เลยตัว ChatGPT ที่เราจะมาช่วยขัดเกลาคอนเทนต์หรือช่วยต่อยอดไอเดียคอนเทนต์ของเราให้มัน สะดวกมากขึ้นนั่นเองนะครับ มาดูคร่าวๆก่อนว่าในคอร์สนี้เราจะเรียนอะไรกันบ้างเนาะคอร์สนี้ผมจะแบ่งเป็นห้า chapter หลักๆนะครับแต่ chapter ที่เราจะเรียนเยอะๆเนี่ยจะอยู่ chapter ที่สองเนาะ อ่ะ chapter ที่หนึ่งเนี่ยเราจะมาดู เอ ไอ Video to Landscape ก่อนว่าตอนนี้ เอ ไอ Video มันมีโมเดลอะไรที่น่าสนใจบ้าง แต่ว่าผมก็จะคัดตัวที่เด่นๆมาประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัวเพื่อให้ทุกท่านเนี่ย เลือกใช้ได้ตามประเภทของงานของตัวเองนะครับ chapter ที่สองจะมาเจาะลึกการสร้าง Text to Video แล้วก็ Image to Video นะฮะ รวมไปถึงเทคนิคการเขียน prompt ต่างๆ ให้มันได้ออกมาตามที่เราต้องการ มากกว่าปกตินะฮะ และยิ่งไปกว่านั้นเราก็จะไปเจาะลึกของการควบคุมการสร้างภาพด้วยการสร้าง Image ก่อนแล้วค่อยนำ Image มาสร้างวิดีโอเพื่อที่จะควบคุมพวก character ต่างๆให้เหมือนเดิมนะครับ ส่วน chapter ที่สามนะเราจะไปเรียนรู้ถึงการทำ voice นะ voice มีหลายประเภทมากนะตั้งแต่การทำเสียงบรรยายด้วย เอ ไอ นะเราจะให้ เอ ไอ คิดบทพูดมาแล้วให้ เอ ไอ ทำเสียงก็ได้ หรือสองเราอาจจะทำเพลงประกอบด้วยตัวเองนะเดี๋ยวนี้เราทำเพลงประกอบง่ายมากเลยนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องติดลิขสิทธิ์ต่างๆแล้วนะฮะ และ chapter ที่สี่นะก็จะเป็นการ สอนเกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอเบื้องต้น เพื่อให้ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะเอาคอนเทนต์ที่เราสร้างนะไม่ว่าจะเป็นภาพวิดีโอหรือเสียงที่เราสร้างจากแพลตฟอร์มต่างๆมาผสมรวมกันให้เป็นเป็นคอนเทนต์ที่สมบูรณ์พร้อมลงในแพลตฟอร์มต่างๆ นั่นเองนะฮะส่วน chapter ที่ ห้า เราจะมาสรุปกันอีกทีว่าทั้งหมดที่เราเรียนไปเนี่ยจะสามารถไปต่อยอดในทางไหนได้อีกบ้าง เพราะว่าวันนี้จริงๆ สิ่งที่เราเอามาสอนเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่สามารถไปต่อยอดได้อีกเยอะมากๆนะเพราะว่าด้วยเวลาที่จำกัดแล้วก็เครื่องมือที่เราเตรียมมาให้เนาะจริงๆ เอ ไอ อ่ะโลกของมันมันกว้างมากๆเลย แต่ถ้าเรารู้สิ่งที่เราเรียนวันนี้ นะฮะผมบอกเลยว่าเราจะนำไปประยุกต์ใช้กับเครื่องมืออื่นๆ หรือเครื่องมือใหม่ๆที่จะมาในอนาคตได้อย่างง่ายเลยนะครับ ส่วน chapter ที่หนึ่งเราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวไปดูกันครับ